พื้นที่ถมที่นะครับ
ข่าวโรงเรียนต้องขอบคุณครับ
พี่ภาพ
พี่ภาพ
ครับมองใดก็ครับพี่ว่าอย่างนั้น
ครับตรงกันหน้าของพระกษะมันบอกของพระบาท
แล้วมาข้ามมันนี่
มีแม้ตรงกันไปนะครับทุกคนก่อนไปครับกระจกไปแล้วกระจกมี
ป่าน้อยนะครับ
ยาแล้วก็ คือเอาลงแบบนี่สินะครับเอาลงแบบไหนง่าย
ดินนะครับตลาดน้อยครับ
ทมประเทศทมประเทศเลยแล้ว เท่แล้วก็ทูแล้วแล้ว
ดันนะครับมาดูช่วง
เยี่ยมคนนี้นะ ไล่มาเลยครับ ครับ ตัวนี้ด้านเนี่ยไม่ต้องดันออกด้านเนี่ยเอารถไถดันเข้าไป
อ๋อแทงเข้าไปเลย
ดันดินเข้าไป
โอเคครับ
ซื้อได้มันลงทุนหลาย4,000 5,000พอครับมันผมนั่นนะ ถ้าถมนั้นก็ดันดินเข้ามานะ ตัวนี้ก็ดันมานี่นะผมมาเรื่อยๆนะครับ
ตามนี้นะครับตามที่ลุง
ยอดหัวสะพานเลย กับท่านี้นะเขาจะเอาออกเบิร์ดคำอื่นชุเจ้ามาเนี่ยคือพยายามถมมันก็ลดดันสามารถที่ได้นะครับทำได้ เอาจนมาเพียงนี่แหละ
หน้าตลาดมาชี้แจงกันนะครับ
มาเพียงนี่แหละเอาจนมาเพียงแบบว่าเพราะว่าเป็นย้ายร้านค้าที่นี่นะ เท่าไรก็ได้ครับตีนมันนะ
ดินมันเท่าไหร่ก็ได้ดิน
ต้นก็เปื่อยมันก็ได้
แมน
ครับ
ตกใส่ดินลุงพลนะตกลง
ครับตกใส่ดินผมมาเป็นอย่าง แต่ว่าเขาก็จะถมสูงเพราะว่ามันเป็นที่ถนนเนาะไก่เหลือไหลขึ้นมา ผมอยากให้มองนี้เป็นทางยางเขานะ แบบว่าย่างออกจากริมถนนนี่ขึ้นลงมาพี่อันนี้เขายางเพราะว่าตัวนี้จะเป็นไหลทางรถแล่นตำรวจก็จะเห็นเพราะว่า อันตรายพวกนี้ เขาจะรถเฉียว เอาถึงข้อสะพานเลยครับเมื่ออื่นผมไปก็หมอปลาไปที่ทหารก่อน ก็ลงหอดบุญเลยครับปลาหน่อย ไล่ลงไปโค้งลำไยอยู่ละไล่ไปเรื่อยๆได้เท่าใดก็
ทางหัวสะพาน
เจอลงไปเรื่อยๆนะครับ
ขึ้นมาถึงเพื่อเก็บรถเก็บขึ้นมา
ครับครับ
เอาตะกุนมา
จะคุณมา
แล้วจะสะดวก
ที่สะดวก
เพื่อคนเก็บอันนี้
เอาจะสะดวกรถแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวผมจะอ้ายผมเช็คเกี่ยวกับ
มีเหิงเนาะเก็บกระยะเพราะมันดึงอุ้มเอาอ้อเอาอ้อเลยมัน
เขาไม่
น่าจะไม่กี่วันนะ
มันยังไม่ได้ยึดตัวมันยกออกได้
เพราะว่า แค่เก็บโต๊ะยับพับเอาพับ
มันไม่ได้เอ็ดมาตรฐานทุกคนนะทุกคนเอ็ดแบบนี้
ผมก็ไปที่
ย้ายจากตรงนี้มาฝั่งนี้ก่อนก็ได้ หรือว่า
ไม่เป็นปัญหาไม่ได้ปัญหาอันนี้นะย้าย
ก็เป็นยังแค่อยากรู้ว่าเวลามาทำน่ะกี่โมง
ประมาณนั้น
มาถึงประมาณ
จะได้มาทำอะไรให้
10 โมงเช้า
เจ้ามารู้ท้ารถ
เอาง่ายๆก็เห็นรถ ดินมากอะเนาะ
จากพี่บอก
ครับ
เจ้า
น้องแคน
น้องแคนนั่นแหละ
มาเมื่อไหร่ก็มานั้นเนาะ
แค่พับโต๊ะ ออกนะ
อยู่ดีไม่แห้งคนหมดโต๊ะ
ครับบ่ตกบ่ตกผมบังไว้แล้ว
ครับ
น้องแคนปลูกนะ
เอาออกครับ
ครับต้นตะเคียนกับป่าอย่าลืมเด้อ
โอ้ยจะถมต้นตะเคียนเด้อ
ตะเคียนเอาคืนให้ผมน้ำได้ ไทยศพเราดึงลากไปหมดเลย
ต้นตะเคียนเด้ออย่าลืม
ครับ เพราะว่าผมเห็นห่างกันอยู่ ห่างกันอยู่เลย ขยะพวกนั้นก็ ผมเลยครับแค่ รถไถดันออกไปมันกระจายออกนั้นจะเป็นก้อนมันจะเป็นหลุมนะครับ
เมื่อหน้าต้องเอา ตังลุงพลมาขุดลอกน้ำ
โอเคนะครับ สรุปนี่คือ เจ้าของแมคโครนะครับ
เพราะว่ามัน
จะเอาดินมาถมตลาดน้อยให้เรานะครับ
แล้วหญ้ามันก็ได้พันมันแล้ว
ประมาณกี่รถเนี่ยคิดว่ากะว่ามันกี่รถ
ก็ เอาจน
เต็มๆเนาะ
ตัวเต็มครับ
ประมาณคร่าว
เกือบ200ครับ
200เที่ยวเที่ยวละ
250
250นะครับนะครับใครจะช่วยลุงพลก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับเฮียครับขอบคุณมากครับ
คุณแล้วนะที่อยู่อเมริกา
เจ้าเจ้าครับ
เจ้าสมทบมา
20,000ครับ20,000
แล้วก็อีก30,000ก็เป็นของลุง
ครับนี่ครับเป็น30,000เนาะ
ก็จะทำห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำด้วยนี่ครับนี่ห้องน้ำด้วยนะครับ
ห้องน้ำคิดว่าน่าจะทำห้องเดียวพอไหม
สอง
สองดีกว่า
สองไหม
ใช่ครับสองผู้หญิงผู้ชายครับห่างกันหน่อยครับครับครับผมขอบคุณมากครับ
โถฉี่ด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณลุงพลมากนะครับ นี่ครับนี่ครับ หล่อทั้งใจทั้งกายนะครับ
เพราะว่า
หล่อทั้งใจทั้งกายนะครับนี่
น่าจะเป็นอย่างนี้อีกนาน
ครับผม
จะมาเรื่อยๆเนาะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
จะได้ปลอดภัยไม่ใช่อะไรหรอกผมก็ไม่ได้หวังอะไรหรอก
เอาในความสะดวกให้ทุกคนนะครับ
ได้สบายดี
สบายดี
ทุกวันเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องอากาอิของเราด้วยนะคะ